สวัสดีครับน้องๆ มาเดี๋ยวเรามาทำคลิปรีบใช้คูปองกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนี่วิกฤตมากเลยสิบสามนาทีดูไปนะแบบรวดเร็วนะ ว่าทำอะไรได้บ้างอะ ตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้วนะ เวลา เอาไงดี ตัวนี้พี่อยากได้คัมภีร์เยอะๆพี่ เลือกอันนี้ไปก่อนเลยกัน เอาเป็นซื้ออันนี้แล้วกันนะขั้นสูงเวลาพาร์ทตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะ เฮ้ยยังอยู่ปะเนี่ยกูว่าหมดแล้วมั้งเนี่ยอยู่เหรอ มันปิดแวนพาร์ทไปยัง เหลือกี่นาทีอ่ะ ยี่สิบสองนาทีนะดูว่าทันปะ เดี๋ยวดูแบบยาวๆเหมือนกันนะพี่กดกดแบบเร็วๆเลยสองสิได้ไหม หนึ่งอัน เปิดถึงก็จะไม่หกสิบเลย ไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลย มันจะได้คัมภีร์แดงด้วยไง ได้กรอบด้วยอ่ะเรื่องเออ หกสิบมา โหถึงกระดานด้วยเหรอ อุ้ย เกินไปเดี๋ยวแป๊บนึง เร็ว เร็วเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว รับของให้หมด เนี่ยได้คัมภีร์แดงคัมภีร์แดง โอ้ได้โอ้ได้อะไรอีก ได้อะไรเนาะกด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  ที่ได้ได้มาหมดอะคัมภีร์ เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบ เออว่ะแต่ละอันก็ทำเหมือนกันก็ได้เนาะ รับอันอื่นหมดแล้ว ถ้าวาร์ป อือหือลูกแก้ว อันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเอาได้แค่นี้แหละเพราะว่าแต้มมันไม่พอละ ก็ได้เยอะแล้วล่ะไป ไปต่ออันนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือสามร้อยเหรอ รูดหมดเลย ปึ๊บ นี่มาดูว่ามันจะหมดจริงเปล่า โอ้เหลือเท่าไหร่หกสิบสองเหรอ เหลือหกสิบสองมีคัมภีร์ค้างด้วยเหรอเนี่ย เวลาเวลาเวลาสิบเอ็ดนาที แล้ว มันหมดเมื่อไหร่คัมภีร์หมด สามวันที่สามสิบเดือนสิบเอ็ดเนาะสรุปว่าพี่จะใช้ได้อีกนิดนึงใช่ไหม งั้นก็เป็นอันนี้แล้วกัน ร้านค้าพเนจร ได้กี่ครั้งวะ ไป หกได้อยู่ ร้านค้าพเนจรนี่ มัน มาเมื่อวานนะน้องหมดวันที่ หมดวันที่สามธันวาเจ็ดชิ้นส่วน เหลือเท่าไหร่ละสี่สิบหกใช่ไหมกดได้อยู่ อ่า เหลือเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด อ่าได้มากี่อัน เหลือแปดทำอะไรได้วะแปด แปดคูปอง limited